ตอน เพื่อนจอมโหดร้ายเฮ้ยเมื่อไหร่ยิลลี่จะมาเนี่ยรอตั้งนานแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่นายทำไมมาช้าจัง อ๋อ ฉันทำงานที่โรงเรียนนะมีการบ้านกี่การบ้านมั่งนะ อ๋อ ฉันก็มี เป็นพันล้านเลยอะโอ้โห นายทำงานที่โรงเรียนไหนเนี่ย ฉันก็อยู่โรงเรียนนู้นไงโรงเรียนป.1/3 อ๋อป.1/3เหรอ โรงเรียนเดียวกับฉันเลยนะ โอ้ยวันนี้เราไปกิน เราไปหาแม่กันเถอะ ไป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 กันเถอะ แม่คะ มาแล้วค่ะ อ๋อไม่เล่นเหรอเลิก เดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นนะที่สวนน่ะ โอเคค่ะแม่ หลังจากนั้นแม่ของเธอก็ม้วยหลัง โอ้ยเจ็บหลัง แม่ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปกับเพื่อนก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะลูก จากนั้นเด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็ไปเดินป่า รีบไปกันเถอะเซ รีบไปกันเถอะเซล่า โอเคยิลลี่ไป เรามาเล่นซ่อนแอบกันไหมนะ ก็ดีเหมือนกันนะ มันก็ใกล้มืดด้วยอ่ะ เดี๋ยวค่อยเล่นพรุ่งนี้ก็ได้นะ โอเค ไปกลับบ้าน กลับมาแล้วค่ะแม่ ได้แม่ให้ แม่ แม่ของเธอเสียชีวิตจากรถไฟชนตาย คนก็เลยเอาศพแกมาไว้ที่บ้าน เพื่อเอาลูกกลับมา แล้วก็ให้รถพยาบาลมา แล้วก็รถตำรวจสถานีรถไฟ สถานีรถไฟเขาบอกว่า ผมเห็นเขานอนอยู่รางรถไฟ แล้วเขาก็ถูกรถไฟเหยียบตาย ไม่นะแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลยนะ จากนั้นก็มี มาสีฟ้ามา นี่คุณผู้หญิงครับ อะไร ผมไม่ได้ฆ่าแม่ของคุณครับ ผมจะฆ่าคุณนะ ผมจะผลักคุณตกตึกว่าต่อสู้กันละ มาตัวสีฟ้าแข็งแกร่งกว่า ไม่ ไม่นะอย่า คุณต้องตาย เฮ้ยคุณ อ้าวเบื่อ ตายทั้งคู่ จะบอกแล้ว <laughs>
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ก็เพราะมันอยู่เร็วหน่อย จากนั้นมีม้าตัวหนึ่งมา นี่เจ้าหนูเป็นอะไรเหรอ คือเพื่อนหลุดบ้านนะคะ อ๋อไม่เป็นไรจ้ะพี่พาไปเลี้ยงเอง ขอบคุณนะคะไม่ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย